สันดานคนที่ มีจิตใจที่อิจฉาตาร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ คนที่ขี้อิจฉาตาร้อนเนี่ยจะมีนิสัยที่เรียกว่า เห็นคนอื่นได้ดีทนดูไม่ได้เออกระวนกระวายนะครับ เช่นไปเห็นคนที่ร้องเพลงเพราะร้องเพลงดีก็บอกว่า ไม่เป็นตาฟังเลย เสียงก็ใช้ไม่ได้ เช่น ไปเห็นคนออกกำลังกายเล่นเวทเทรนนิ่งหุ่นดีมีกล้ามเนื้อ ก็บอกว่าไม่เห็นมีกล้ามเลย ไหนไหนละกล้ามไม่เห็นมีเลย ที่แท้คนคนนั้นเขาก็มีกล้ามเนื้ออยู่แล้วเสือกบอกว่าไม่มี เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนที่ขี้อิจฉาริษยาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคนที่ต่ำมากนะครับ แล้วต่อมาก็คือไปเห็นคนหน้าตาดี หน้าตาหล่อ หรือหน้าตาสวยก็บอกว่าขี้เหร่เห็นไหมสันดานคนขี้อิจฉาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ แล้วรู้ไว้เลย คนที่ขี้อิจฉาริษยาเนี่ยถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งเรียกว่า เป็นโรคจิต นะครับโรคจิตชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า มีอาการป่วยทางจิต เห็นใครก็อิจฉาริษยาไม่หมดเนี่ยเขาเรียกว่าป่วยป่วยทางจิต องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ผู้ที่กำลังอิจฉาริษยาเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างทางไปสู่ขุมนรกอเวจี ถ้าไม่ควบคุม ปล่อยให้ อารมณ์อิจฉาริษยามันละลานไป มันก็จะพาให้ตกนรกเวลาตายไปนั่นเอง เออ แม้แต่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย อารมณ์อิจฉามันก็จะเผาใจตัวเองทำอะไรมันก็จะไม่เจริญ มันก็จะเกิดวิบัติ เพราะอารมณ์อิจฉามันทำร้ายตนเองนะครับ